รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและทีมงานค่ะรายการของเรายังคงทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้กับวัดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะวัดต่างๆนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวพุทธนั้นได้มีโอกาสร่วมทำบุญทำกุศลสืบทอดสืบต่ออายุของพระพุทธศาสนาด้วยกันวันนี้เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวทำบุญ ร่วมอนุโมทนาบุญที่วัดพุน้อยเศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ในพิธีหล่อบูรพาจารย์ หลวงปู่แบนจันทสโร ผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทอง วัดพุน้อย ขนาดความสูง ยี่สิบสี่ เมตร รวมฐาน ในวันแรก และพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการแข่งขันการชกมวยไทยไฟท์ เศรษฐีเรือทอง วัดพุน้อย ในงานนี้ได้รับเกียรติจากนายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนประชาชนร่วมพิธีอย่างหนาแน่น กิจกรรมภาคเช้าเริ่มจากขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ตระการตา อันประกอบไปด้วยขบวนช้างห้าเชือก พร้อมด้วยทหารโบราณที่ร่วมเดินขบวนกว่า ห้าสิบ ชีวิต ขบวนวัฒนธรรมที่มีนางรำจากชาติพันธุ์ต่างๆ ในพื้นที่อำเภอบ้านหมี่กว่า สามร้อย ชีวิต ร่วมนำขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ กิจกรรมภาคบ่ายมีพิธีทักษิณานุปทาน อุทิศถวายแด่หลวงปู่แบนจันทสโร พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคล รุ่นสร้างบุรพาจารย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดกวิสราราม ราชวรวิหาร เป็นประธานจุดเทียนชัยพระเกจิคณาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมจำนวน สิบเอ็ด รูป นั่งปรกอธิษฐานจิต จากนั้นคณะศิษยานุศิษย์ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา เสร็จแล้วเริ่มพิธีเททองหล่อบูรพาจารย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระพรหมบัณฑิต ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาส วรวิหาร ประธานในพิธีเริ่มพิธีเททอง พร้อมด้วยนายประภัส โพธสุทน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายปรินทร์ประภัส วิริยพันธ์ ประธานฝ่ายฆราวาสพระสงฆ์จำนวน สิบเอ็ด รูปเจริญชัยมงคลคาถา และอนุโมทนา จากนั้นพระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิตศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ พร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์ โปรยข้าวตอกดอกไม้ และประพรมน้ำพระพุทธมนต์เป็นอันเสร็จพิธี รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราเข้าไปกราบนมัสการพระเดชพระคุณพระโสภณพัฒนคุณด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย พร้อมรับฟังธรรมะและกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
ครับ วันนี้ผมผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะฮะพร้อมด้วย พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีอำเภอบ้านหมี่นะครับได้รวมพลังกันนะครับในการ ทำบุญทำกุศลร่วมกันนะฮะโดยพี่น้องทั้ง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านนะฮะได้ร่วมกันจัดทำ ผ้าป่าสามัคคีนะฮะมาถวายยังวัดผู้น้อยแห่งนี้นะครับเพื่อ ใช้ในการสาธารณกุศลต่างๆของทางวัดนะครับ ในคราวนี้เนี่ย ทางวัดผู้น้อยเนี่ยได้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านหมี่เนี่ยจัดการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์ขึ้นนะฮะซึ่งจะกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ นะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งโปรดพระราชทานถ้วยในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมแก่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีเราในครั้งนี้นะครับสำหรับรายได้จากการแข่งขันนะครับส่วนหนึ่งก็ใช้เพื่อการสาธารณกุศลนะครับและที่สำคัญคือจะใช้ในการสร้างรูปหล่อพระอาจารย์แบนจันทสโรนะฮะที่เป็นที่เคารพสักการะของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีและชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ขอเจริญพรรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระโสภณพัฒนคุณ เจ้าวาดวัดผู้น้อย เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง กิจกรรมในวันนี้ตอนเช้าของวันนี้ก็ มีการแห่ถ้วยพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ เพราะว่าท่านมอบให้กับ นักมวยเนี่ย ไทยไฟท์นะฮะท่านมอบให้ เพราะท่านก็สนับสนุนในการแข่งขันกีฬาเรื่องไทยไฟท์นะฮะ เพราะนั้นท่านก็มอบถ้วยให้มา เพราะที่มาชกครั้งนี้เนี่ยเพราะถือว่าเป็นรุ่นรองแชมป์ฮะ คือครั้งนี้เป็นคัดเลือก ต่อยครั้งต่อไปก็เป็นไปชิงแชมป์เลยนะฮะ เพราะนั้นก็มีการแห่ถ้วยพระราชทานแล้วก็มีชาติพันธุ์ของลพบุรีแล้วก็ผู้ว่าหน่วยงานราชการของ จังหวัดลพบุรีเนี่ยก็มาช่วยกันทั้งหมดเลย อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปด้วยฝากไว้ในรายการด้วยนะฮะว่า ทุกคนทุกท่านที่ได้มากันในวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็อย่างเท่านั้นยังไม่พอฮะมีสินค้ามีอาหารโอท็อปนะฮะของลพบุรีเนี่ยแล้วมีของดีบ้านหมี่เยอะแยะเลยมีผ้าทออาหารบ้านหมี่ปลาส้มฟักอะไรพวกนี้ ก็ได้เป็นการที่ให้ เราจะได้ เผยแผ่เรื่องอาหาร เรื่องธรรมะไปพร้อมไปหมดเลยฮะทุกทุกวันนี้ขอเจริญพรที่วัดเนี่ย ทำจุลกฐินมาตลอดเลยฮะ สิบแปดปีแล้ว แล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยกันเราก็ปลูกฝ้ายแล้วมาเก็บฝ้ายแล้วทอผ้า แล้วก็เย็บย้อมให้เสร็จในภายยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะ อย่างกับคืนวันที่ยี่สิบเก้าเที่ยงคืนเนี่ย ก็เริ่มทอผ้าไปตลอดเลยแล้วหลังนั้นต้องให้เสร็จอีกเที่ยงวัน ให้เสร็จถ้าไม่เสร็จนี่ก็ถือว่าเป็นกฐินเดาะแล้ว แต่เราทำมาสิบแปดปีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร ต้องให้เสร็จ โดยชาวบ้านมาร่วมมือกันช่วยกัน เย็บย้อมช่วยกันนะนี่ก็มีการหล่อหลวงปู่ในวาระแรกเลยโดยมีหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตเนี่ยท่านมีความเมตตา ท่านมาเป็นประธานให้เท่านั้นยังไม่พอนะฝ่ายฆราวาสก็มีท่านประภัสร์โพธสุทน แล้วก็คุณปริ้น คุณปริ้นนี่ก็เป็น เจ้าของเมืองโบราณนะดูแลเมืองโบราณนะ และท่านประภัสร์ก็เป็นอดีตรัฐมนตรี ท่านก็ มาร่วมหล่อหลวงปู่ด้วย วันนี้ก็มีญาติโยมมาหล่อกันไม่ใช่น้อยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ได้มาร่วมเป็นกำลังใจแล้วก็ถือว่ามาเอาบุญใหญ่ไปแล้วกันเพราะว่าการหล่อในครั้งนี้อาตมาคิดว่ามันเป็นมันเป็นตำนานนะ เพราะตำนานเนี่ย มันอยู่ตลอดไปฮะ ตำแหน่งหรืออะไรมันอยู่ไม่นานแต่ตำนานที่เราทำเนี่ยก็อยู่คู่ชาติคู่บ้านเมืองตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ยังเหลืออีก สี่วาระนะฮะวันนี้เป็นวาระแรก วันพรุ่งนี้รอเก้าโมงเช้า แล้วก็ตอนเย็นก็ สามโมงเย็น แล้ววันที่สามสิบเนี่ยก็เก้าโมงเช้าตอนเย็นหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะก็เสร็จสิ้นในการหล่อในครั้งนี้แล้วก็ ระหว่างที่หล่อในวันที่สามสิบเนี่ยก็มีการ ถวายจุลกฐินด้วยครับเพราะที่วัดเราเนี่ยทำจุลกฐินมาสิบแปดปีแล้วฮะ โดยมีผู้ว่าท่านมาหลวงปู่ครั้งนี้ที่เราหล่อเนี่ยฮะตัวท่านเองเนี่ย ลำพังตัวท่านเนี่ยสูงสิบเก้าเมตรเก้าเซนแต่ว่าฐานเนี่ย สี่เมตรเก้าสิบรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบสี่เมตรเก้าเซนนะก็จะทำเป็นอุทยานนะตั้งไว้ตรงเนี่ย ที่คำว่าผู้น้อยนะฮะน้ำน้ำมันผุดขึ้นมาเองเกิดขึ้นมาเองเราจะตั้งไว้ตรงนี้ฮะ ก็เป็นทำเป็นอุทยานท่านเลยนะเพื่อให้ลูกศิษย์เนี่ยมากราบไหว้บูชาเพราะว่าท่านก็ทำสาธารณประโยชน์ให้กับ คณะสงฆ์ไม่ใช่น้อยเรื่องสาธารณสงเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยท่านทำมาตลอดฮะ พูดถึงเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยที่ปลุกเสกวันนี้นะฮะก็เพื่อ จะระดมทุนเนี่ยมาสร้างหลวงปู่ฮะเพราะหลวงปู่เนี่ยคาดว่าใช้เงินเป็นร้อยล้านนะฮะ ทั้งอุทยานด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่สร้างวัตถุมงคลขึ้นมาเนี่ยก็เป็นของสมนาคุณสำหรับคนที่ เขามาร่วมสร้างหลวงปู่เนี่ย เราก็จะ มีวัตถุมงคลนี้มอบให้ สมนาคุณเขาเพื่อเอาไปเก็บไว้เป็นสิริมงคลในครอบครัวแล้วก็ตัวเขาเองนะ วันนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็ ประธานฝ่ายฆราวาสทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะฮะ มีแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิตของท่านนะฮะ
และทั้งหมดคือเรื่องราวของรายการส่องธรรมประจำวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอด และสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านค่ะที่ไม่ได้ชมรายการทุกครั้ง สามารถที่จะรับชมได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้นะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ